สวัสดีตอนเย็นค่ะ Guten Abend วันนี้เราก็จะเดินเล่นชมวิวในหมู่บ้านเวเยอร์นะคะ เราก็จะเดินลงไปข้างล่างนู่นเลยค่ะ ก็จะไปหาบ้านน้องสาวของแฟนนะคะ
So, Dezember bald fertig, noch eine Woche,
เรา ก็จะเดิน
dann schon wieder Januar,
ชมวิวข้างทางค่ะ
Februar,
ไปเรื่อยๆ
März, geht schnell.
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาล Frohe Weihnachten ของเยอรมนีนะคะ วันนี้รถก็เยอะหน่อยค่ะ เดินก็ระวังกันด้วยนะคะ เราก็เดินบนฟุตบาทค่ะ ใช้เวลาเดินก็ไม่นานค่ะ เพราะอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ค่ะ เพราะระหว่างหมู่บ้านก็จะมีญาติของคุณสานั้นพักอยู่ค่ะ ก็จะมีพี่ชายน้องสาวค่ะ ครอบครัวก็จะอยู่ไม่ห่างกันเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าครอบครัวคุณสามี
Laufen.
Ja, lauf.
ก็มีญาติพี่น้อง 12 คนค่ะ เพราะว่าพ่อแม่ของสามีนั้นมีลูกเยอะค่ะ
Jetzt lauf.
เราก็จะเดินลงไปเรื่อยๆนะคะ กล้องก็จะสั่นหน่อยค่ะ เพราะว่าเราเดินเนาะ ทั้งเดินแล้วก็มองดูรถค่ะ เราก็จะ เดินข้างฟุตบาท
Fährt Auto fahren.
Mhm.
ค่ะ เดินลงไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีเสียงลมพัดนิดนึงค่ะ เพราะอยู่ในช่วงฤดูหนาวค่ะ สองข้างทางก็จะเป็นบ้านหรืออพาร์ตเมนต์คนที่เขาอยู่นะคะเราก็จะเดิน
เราจะเดินลงไปข้างล่าง
เลียบๆฟุตบาทมาเรื่อยๆค่ะ
Was?
Erledigt wieder nicht.
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ แต่ว่าถึง
Laufen unten treffen Familien.
บ้านหลังแรกก็จะเป็นบ้านของพี่ชายค่ะ ของคุณสาก็จะอยู่กับภรรยาค่ะ
Laufen ins Dorf.
Ja.
แต่เราก็จะเดินลงไปอีกบ้านหลังหนึ่งของน้องสาวค่ะ เพื่อจะปาร์ตี้กันวันนี้นะคะ แต่ขออนุญาตไม่ลงรูปปาร์ตี้ค่ะ เพราะรักษาความเป็นส่วนตัวของคนเยอรมันนะคะ เพราะว่าครอบครัวของคุณสามีนั้นไม่ค่อยชอบที่จะถ่ายรูปหรือออกสื่อนะคะ ก็เป็นการ
บรรยากาศในช่วงฤดูหนาว
สงวนลิ ขสิทธิ์ส่วนตัวของครอบครัวค่ะ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆค่ะ กล้องก็สั่นๆค่ะ เพราะรีบเดินค่ะ รถก็วิ่งเยอะค่ะ เราก็ใกล้ถึงกันแล้ว เวเยอร์นี่ก็เป็นหมู่บ้านไม่ค่อยใหญ่นะคะ เป็นหมู่บ้านเล็ก เวลาที่เราจะไปซื้อของเราก็จะไปที่เฟียมาค่ะ เพราะขับรถไปก็จากเวเยอร์ไปเฟียมาก็ประมาณแค่ 4 กิโลค่ะ ตรงนั้นก็จะมีช็อปขายของขายอาหาร แต่ที่เวเยอร์ก็จะไม่มีช็อปนะคะ จะมีช็อปแค่ของเบเกอรี่หรือช็อปเล็กๆค่ะ ถ้าเราอยากจะเข้าห้างหรืออะไรเราก็ต้องขับรถเข้าเมืองค่ะ แต่ถามว่าไกลไหมคะ ก็ไม่ไกลค่ะ
นี่ Kirche
อันนี้ก็จะเป็น Kirche ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านของน้องสาวสามีแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ อยู่ข้างหน้านี้เองค่ะ
นี่ก็ถึง บ้าน
เราก็จะ
ของครอบครัวที่อาศัยอยู่นะคะ
เคาะประตูค่ะ
เดินมาก็ไม่ ไกล
Say hi Frohe Weihnachten
Ja.
Familien นะคะ ถึงแล้วค่ะ
Tschüss.
เราก็ขอตัวลา